สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ อ้อมฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมมีรถมารีวิวนะคะ เจ้าตัว NextGenRanger นะคะ ของรุ่น Wildtrak นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์นะคะ เพื่อรับชมนะคะคลิปต่อๆไปนะคะ ที่อ้อมจะลงในช่องให้กับลูกค้าดูนะคะ
อื่นเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้บ้างนะคะ อ้อมได้ทำการยกนะคะ 2 นิ้วนะคะ หน้าหลังนะคะ แม็กยางนะคะ ขอบ 20 นะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดข้างนะคะ เป็นของ Hamer นะคะ แล้วก็ตะแกรงด้านบนหลังคานะคะ เป็นตะแกรงของ Hamer เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่า มีอะไรแต่งให้กับลูกค้าเด่นตรงไหนให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการ ใส่นะคะ โอ้ลืมไปหมดเลยเดี๋ยวด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการใส่นะคะ ตัว กระจังหน้านะคะคำว่า Ford นะคะ FORD นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวหนังสือแบบใหญ่นะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีขาวนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED นะคะ 3 ดวงตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ อ้อมได้ทำการครอบไฟนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แบบตรงรุ่นนะคะ ให้กับลูกค้าแล้วมีตัวหนังสือ คำว่า Ranger สีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อมีขนาด 6 นิ้วนะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าแบบเห็นหมุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แบบเห็นหมุดหรือไม่เห็นหมุดนะคะ แบบเรียบและหรือแบบไม่เรียบนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กยางขอบ 20 นะคะ ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ แม็กนะคะก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยตัวสีเงินนะคะ เพื่อให้ดูรถดูเป็นมิติมากขึ้น ดูสวยหรูมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็คือตัวนี้จะเป็นแม็ก ออฟลึกนะคะ-44 นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างค่ะ สติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์แบบ เสือนะคะวิ่งนะคะ แบบนี้นะคะให้กับลูกค้านะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายแบบไหนนะคะ ตัวนี้นะ มาพร้อมกับตัว ด้านบนค่ะ ด้านบนก็จะเป็นตะแกรงนะคะ roll bar เป็นแบบตะแกรงนะคะ แคมปิ้งได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้า เหมาะสำหรับลูกค้าไปต่างจังหวัดหรือเป็นแคมปิ้งนะคะ เป็นเหล็กนะคะ ยี่ห้อ Hamer นะคะ มีไฟให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟ LED ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ฟิล์มนะคะก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รอบคันนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ 40 60 80 ลูกค้าสามารถแจ้งอ้อมได้เลยนะคะ บันไดข้างค่ะ เป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยค่ะ ด้านท้ายนะคะ อ้อมก็ทำการใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มีตัวหนังสือคำว่า Ranger ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จุดเด่นเหมือนเดิมนะคะ ทุกรุ่นนะคะของ Ford นะคะ ปี 2022 นะคะ ก็จะมีตัว เหยียบขึ้นท้ายกระบะตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ ก็คือเราไม่ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนาะเราก็จะเหยียบยางนะคะ แต่รุ่นนี้มีตัวที่เหยียบมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งท้ายกันหน่อยค่ะ ท้ายกระบะตัวนี้นะคะ อ้อมได้ทำการใส่ครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัว ฝาท้ายนะคะ ที่ใส่ดำด้านให้กับลูกค้าตัวนี้นะคะ จุดเด่นของ Wildtrak ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือฝากระบะท้ายนะคะ มีน้ำหนักเบามากเลยนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ ที่สามารถเปิดปิดนะคะ ด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ ตัวนี้ liner นะคะ รุ่นใหม่นะคะ ปี 2022 ตัวนี้นะคะ มีขนาดกว้างขึ้นนะคะ ส่วนตัว liner ตัวนี้นะคะ จากนูนๆนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบลงเรียบมากขึ้นนะคะ เวลาลูกค้านั่งนะคะ หรือ เวลาลูกค้านั่งนะคะ ก็จะไม่เจ็บหัวเข่าอย่างนี้นะคะ ไม่เจ็บตัวอย่างนี้นะ หรือจะบรรทุกของก็ได้เยอะมากขึ้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวไฟนะคะ ตัวนี้ก็แคมปิ้งได้นะคะ มีไฟท้ายด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในรุ่นของ Wildtrak สีดำอย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทาง YouTube ของอ้อมได้เลยนะคะ หรือ Inbox เข้าหาอ้อมก็ได้นะคะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ จัดเอกสารให้กับลูกค้าทุกจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการส่งรถนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อ้อมมีบริการส่งรถให้กับลูกค้าที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ การจองนะคะ จองผ่านออนไลน์นะคะ ปลอดภัย 100% นะคะ อ้อมจะให้ลูกค้าจองผ่านบริษัทนะคะ จากฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เลยนะคะ เพื่อทำการจองให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อ้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันค่ะ ว่าอ้อมจะมีรถรุ่นอะไรนะคะ มารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้อ้อมด้วยนะคะ เพื่อ ได้รับชมคลิปต่อๆไปเพื่อไม่พลาดนะคะ ว่าจะมีรถรุ่นอะไรมารีวิวอีกเท่แบบไหนอีก แต่งสไตล์แบบไหนอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กดหลัง